ขออนุญาตขวางนะครับ เมื่อกี้นี้ก็ เปิดเลนพิเศษวิ่งกันนะครับ พอไปไม่ได้ก็ปาดหน้าเข้ามาเลยนะครับผมบรรทุกม้วนสายไฟนะครับ ถ้าเกิดเบรกอะแรงๆเนี่ยโซ่ขาดแล้วมันจะเป็นยังไงอะนะครับ ถ้าวิ่งเลนใครเลนมันโฟนะฮะเนี่ยตอนเนี้ยเริ่มโฟแล้วเพราะว่าผมปิดท้ายไว้นะครับเนี่ย ผมปิดไว้นะฮะ ขออนุญาตขวางนะครับ เมื่อกี้นี้ก็ เปิดเลนพิเศษวิ่งกันนะครับ พอไปไม่ได้ก็ปาดหน้าเข้ามาเลยนะครับผมบรรทุกม้วนสายไฟนะครับ ถ้าเกิดเบรกอะแรงๆเนี่ยโซ่ขาดแล้วมันจะเป็นยังไงอะนะครับ ผมก็อยากรีบเหมือนกันครับแต่ผมไม่อยากไปหรอกช่องเนี้ย เพราะถ้าผมไปแล้วถ้าเจอรถจอดอยู่เงี้ยผมก็ต้อง เบียดเข้าใช่ไหมครับจังหวะเบียดเข้าเนี่ยรถคันหลังที่เขาวิ่งตามเลนของเขาอยู่เนี่ยมันก็เกิดการชะลอตัวช้าลงนะครับ ถ้าวิ่งเลนใครเลนมันโฟนะฮะเนี่ยตอนเนี้ยเริ่มโฟแล้วเพราะว่าผมปิดท้ายไว้นะครับเนี่ย ผมปิดไว้นะฮะ พอผมปิดไว้แล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ยที่มันไปกันเนี่ย มันเริ่มหมดแล้วนะครับไอ้พวกเปิดเลนพิเศษ พอเริ่มหมดจากเปิดเลนพิเศษเนี่ยรถมันก็เริ่มโฟครับ เห็นใจ เพื่อนๆที่เขาวิ่งตาม เส้นทางของเขานะครับเขาก็รีบเหมือนกันผมก็รีบเนี่ยผมจะไปลงจันทบุรีเนี่ย ตอนนี้ก็ 10:47 น.ต้องไปลงให้ทันนะครับ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับไอ้พวกที่ชอบเปิดเลนพิเศษเนี่ย พอไปไม่ได้เนี่ย คุณก็แบบ ปาดกระชั้นชิดเนี่ยรับไม่ได้นะครับ ถ้าขอเข้าดีๆนะครับผมให้เข้านะครับ แต่ไม่ใช่ว่าแบบ หากกระชากใส่เลยอย่างนี้มันไม่ควรที่จะทำนะครับ ทีหลังผมจะไม่เบรกนะครับเพราะว่าถ้าผมเบรกเนี่ยม้วนสายไฟกิ้งมาทับผมเนี่ยผมก็ตายนะครับแต่ถ้าผมไม่เบรกเนี่ยผมชนคุณเลยผมเรียกประกันผมไม่เป็นไรนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ อย่ามาล้อเล่นกับรถใหญ่ครับ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ